อยู่ท่ามกลาง <laughs> ธรรมชาติเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
Studio? It's not the front.
ดูมาลุ้นกันนะคะ ฟุตบอลนะคะเรามาเจอฟุตบอลอยู่ข้างทางพ่อใหญ่ วันนี้พาพ่อใหญ่กับเด็กๆออกมาเดินแต่ว่าเรามาเจอแบล็คเบอร์รี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เต็มเลยนะคะเพื่อนๆเต็มเลยค่ะ เราเลือกเก็บเลือกกินได้นะคะไปค่ะคนสวยเดินหน้าค่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่กับลูกชายก็เดินหน้าไปก่อนเพราะว่าแม่สมศรีกับ สาวน้อยก็ ทั้งเดินไปและเก็บกินไปนะคะเพราะว่าแบล็คเบอร์รี่เยอะมากนะคะเพื่อนๆค่ะเขากำลัง ออกลูกนะคะดกมากมีทุกๆระยะที่เราทางที่เรามาเดินกันนะคะ ไหนคุณพ่อเดินไปถึงไหนแล้วไปเร็วๆเดินให้ถึงคุณพ่อกับพี่ชาย คุณพ่อกับพี่ชายเดินแบบไม่รอเลยนะคะเพราะว่าแม่สมศรี กับสาวน้อยก็เดินไปหยุดถ่ายวิดีโอไป ก็จะทำให้เราเดินช้านิดนึงเดินไม่ทันคุณพ่อกับพี่ชายนะคะ ไปเลยรีบเดินไปค่ะสาวน้อยค่ะ นางก็ร้อนนะคะเริ่มถอดเสื้อแขนยาวออกแม่สมศรีก็ต้องถอดเสื้อแขนยาวออกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าเดินไปก็อากาศ ลมเย็นๆอากาศเย็นๆแต่ว่า ยิ่งเรามาเดินเรายิ่งจะทำให้ร่างกายเราแบบ เหงื่อไหลออกนะคะนู่นเจอแล้วค่ะพี่ชายกับคุณพ่อก็ยืนคอยนะคะ ทางเก่าทางเดิมที่แม่สมศรีและลูกๆที่เราเคยมาเดินกันนะคะแต่ก่อนที่มาคือต้นไม้ไม่มีใบเลยนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะตอนนี้เป็นหน้าร้อน ทางที่เรามาเดินกันก็จะมี แต่ใบไม้มีแต่ เครือไม้ออกมา ตามทางที่เราเดินนะคะเพื่อนๆเต็มเลยค่ะ ลมแรงมากนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีอยู่ท่ามกลาง <laughs> ธรรมชาติเลยนะคะเพื่อนๆค่ะมีแต่ต้นไม้มองไปทางไหนมีแต่ต้นไม้สดชื่นมาก สดชื่นมากตอนนี้แดดบดแล้วนะคะแดดบด ทุกข์ใจก็มาเดินเข้าป่าค่ะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะทุกข์ใจหนักทุกข์ใจนิดหน่อยก็ต้องมาเดินเข้าป่าพอให้เราได้หายเครียดนะคะมาฟังเสียงธรรมชาติกันเนาะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็ดูเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกชายค่ะ กลับมาจากสเปนแล้วก็สีผิวนี่น้ำโค้กมาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นู่นค่ะ เดินกันไปนะคะเพื่อนๆ เด็กๆก็สนุกสนานกันไปค่ะ ขอบคุณเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรี
Ow, Mummy, there's something in my shoe.
ถูกอะไรกัดหรือเปล่าลูกชายทำไมอาการเป็นแบบนั้น อีหยังกัดอยู่คือเป็นอะไรสันฮะ อยู่เป็นอีหยัง อยู่เป็นอีหยัง อีหยังกัด บรรยากาศดีมากนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศดีมากร่มรื่นมากนะคะ กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงอาจจะเวียนหัวนิดนึงไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ พอดีไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติที่อังกฤษช่วงหน้าร้อนนะคะมองไปทางไหนก็มีแต่ความสุขนะคะเพราะว่าใบไม้ต้นไม้ใบหญ้าสีเขียว บรรยากาศสวยงามมาก ไม่อึมครึมเหมือนช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าช่วงหน้าหนาวต้นไม้ใบหญ้าก็จะไม่มีใบเลยนะคะ เดินกันไปค่ะพ่อกับลูก ลูกชายบ่นนะคะ ว่าไม่อยากมาเดินนะคะ เพราะว่าเขาอยาก <laughs> อยู่ที่บ้านเขาเหนื่อยกับการเดินทางนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินทางมา 2-3 วันแล้วก็ อาการเรายังไม่คงที่นะคะ กลับมาจากสเปนเรามาถูก อยู่ที่สเปนอากาศร้อนๆพอมาถูกอากาศเย็นๆที่อังกฤษร่างกายเรายังปรับไม่ทันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังทั้งเหนื่อยทั้งอะไรแต่ก็ไม่อยากให้เวลาสูญเปล่านะคะก็เลยต้องพาเด็กๆออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ เพราะว่าหน้าร้อนเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆเราต้องเก็บเกี่ยวความสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ อะไรที่ไม่ดีหรือว่าทำอะไรให้อะไรที่ทำให้จิตใจเราหม่นหมองก็ปล่อยผ่านไปเนาะ ใบไม้ก็ กำลัง ร่วงหล่นนะคะก็มีนะคะมีให้ชมกันนะคะ
Get curtains or blinds.
จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วใบไม้ก็เริ่มร่วงหล่นนะคะ แป๊บเดียวเองนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงหน้าร้อนที่อังกฤษเป็นระยะเวลาสั้นๆมากเลยนะคะเราต้องเก็บเกี่ยวความสุขให้ตัวเองและครอบครัวค่ะอะไรไม่ดีแล้วก็ต้องปล่อยผ่านไปใช่ไหมคะอะไรที่ทำให้เราหม่นหมองเราก็ปล่อยผ่านไปค่ะอย่าเก็บมาคิดนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังอยู่ตอนนี้นะคะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ชีวิตเราไม่สิ้นหวังค่ะลุกขึ้นมาสู้และฮึดกันต่อไปค่ะสักวันต้องเป็นวันของเราไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ต้องเป็นวันของเราสักวันค่ะ
The same price as a Happy Meal. If I got a Happy Meal, just You snap the branches off it.
ดูมาลุ้นกันนะคะ ฟุตบอลนะคะเรามาเจอฟุตบอลอยู่ข้างทางพ่อใหญ่ก็หาไม้มานะคะ หาไม้มาเก็บให้ลูกนะคะแต่ว่าเป็นฟุตบอลที่แบบว่าไม่มีลมนะคะหรือจะเอากลับบ้านหรือว่าจะเอาทิ้งไปฟุตบอลไม่มีลมนะคะ
I think it's just black. Yeah. Where is it?
Went for a wee down the side there.
นี่ค่ะทาง เข้า ป่าของเรานะ
I think he
คะ
only said that because he went to walk up there.
Not to walk.
So how did you show?
ตอนนี้เป็นเหมือนเนินขึ้นเขานะคะเพื่อนๆค่ะเราต้องเดินแบบ ค่อยๆระวังนะคะ
You go down there, look.
Yeah, you
นู่นค่ะ ฝั่งซ้ายจะเป็นป่ากระเทียมนะคะ ช่วงที่กระเทียมออกนะคะเพื่อนๆเต็มเลยค่ะ แม่สมศรีมาเจอโดยบังเอิญนะคะป่ากระเทียม อุดมสมบูรณ์มาก
My fingers on my
บรรยากาศแบบเงียบสงบ มาฟังเสียงลมเสียงนกนะคะ ใครที่ชอบธรรมชาติต้องถูกใจคลิปนี้
Now we're gonna find this.
คือมองไปทางไหน แบบ
Where?
บรรยากาศถูกใจมาก เสียงลมเสียงนก
I might. Where's Sam Studio?
ว้าวลูกสาวเตะฟุตบอลได้สูงมาก <laughs> ลูกเต็มต้นสีแดงเต็มต้นเลยนะคะกินไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะเป็นไม้ประดับ เขาจะนิยมเอาไปจัดเป็นแจกันนะคะ แจกันดอกไม้นะคะตัดกิ่งไปเอาไปใส่กับแจกันดอกไม้นี่เต็มต้นเลยนะคะลูกแดงๆนี่ กินไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ลมแรงมาก เดินไปถ่ายไปอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่อยากเก็บธรรมชาติสวยๆงามๆมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้ชมกันนะคะ ลมแรงมากเพื่อนๆค่ะลมแรงมาก ที่ของเอาไว้ให้หมาเล่นนะคะ พี่กับน้อง ต้นไม้ใหญ่มาก ลูกชายก็หาอะไรระทึกเล่นอีกแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสนามกอล์ฟนะคะเพื่อนๆค่ะ สนามกอล์ฟที่ใหญ่มาก คนมาออกรอบวันเสาร์อาทิตย์เยอะมาก
Mom! Hurry up, watch the video. Oh, Daddy's.
เรามาเดินกันคนเขาก็พา หมาออกมาเดินก็เยอะนะคะเพื่อนๆขามากันแบบเป็นครอบครัวก็มีมาวิ่งออกกำลังกายก็มีขี่รถปั่นจักรยานก็มีนะคะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เพราะว่าเส้นทางนี้ก็คือ เหมาะสำหรับออกมาเดิน ออกกำลังกายเดินพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็จะมีแม่สมศรีก็จะพยายาม ถ่ายไม่ให้ติดคน ก็พยายามเลี่ยงหามุมนะคะเพื่อนๆค่ะ เราเดินกันมาจะสุดเส้นทางแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อีกอึดใจเดียวก็จะ ถึงจุดหมาย หาแต่แนวเหลนลูกก็ได้เนาะค่ะเด้อ สุดทางแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่าน มีแต่ความสุขเช่นกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
You know what? If I go to tomorrow, can I go to that home?
Can I do too?
แม่ นะคะ